สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สเปคจะเป็น ไอ ห้า นะครับ สิบสองสี่ร้อย เอฟ นะ แรม สามสิบสอง จิก เมนบอร์ดเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค ดี ดี อาร์ สี่ นะ แล้วก็ SSD SATA สี่ร้อยแปดสิบ จิก ส่วนการ์ดจอครับเป็น GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Super นะครับ หนึ่งหกศูนย์ Super แรมอยู่ที่หกจิกนะทุกคน Power หกร้อย วัตต์ Full เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันดีกว่ามา เดี๋ยววันนี้เราจะมี test เกมนะครับ เราจะ test เกมทั้งหมด สี่ เกมเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี Hogwarts Legacy หนึ่ง เกม แล้วก็ Spider-Man Miles Morales อีก หนึ่ง เกม แล้วก็ อ่า Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ อีก หนึ่ง เกม และอีกเกมก็จะเป็น จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม เหมือนเดิมครับผม อ่ะดูเครื่องกัน เครื่องใหม่มากนะ CPU มีกล่องนะครับ เมนบอร์ดมีกล่อง แต่กล่องการ์ดจออะไรพวกนี้จะไม่มีนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาน่าจะทิ้งไปแล้วล่ะ เพราะว่าเขาให้ผมมาแค่ สอง กล่องนี้ ประกันเนี่ยเหลือยาวเลย ประกันทั้ง CPU เอยเมนบอร์ดเมนบอร์ดเอยเนี่ยหมด สองห้า นะ หมดปี สองห้า เดี๋ยวเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะให้แอดมินเขาเขียนรายละเอียดไว้ละกัน ส่วนการ์ดจอก็ยังเหลือประกันครับปลายปี สองสี่ เดี๋ยวจะให้แอดมินเขาเขียนระยะการรับประกันไว้ ใต้โพสต์นะ ผมบอกเลยเครื่องก็สวยครับ ได้แรม สามสิบสอง จิก แต่แรมจะเป็น hikvision นะ แรมมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับตัวนี้ แต่เจ้าของเก่าเขาน่าจะอยากได้แรมเยอะเขาแล้วราคาที่มันไม่ค่อยแรงมาก เขาก็เลยใส่ที่เป็นแรมแบบนี้มา แรม สามสิบสอง จิก bus สองหกหกหก นะทุกคน มาเรามา test เกมกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ใน Hogwarts Legacy ละ อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้การ์ดจอครับ อุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด องศาครับ กับการโหลดที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใช้งานกันเต็มที่เลย ไฟกินอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า ตีไปไม่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ครับ พัดลมทำงานเต็มที่ครับ สองพันห้าร้อย รอบ CPU ครับ โหลดอยู่แค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เอง ไอ ห้า สิบสองสี่ร้อย เอฟ มันแรงอยู่แล้ว หก core สิบสอง thread นะทุกคน แรมมี สามสิบสอง จิกครับ สบายๆ ใช้ไปแค่ สิบห้า จิกเองตอนนี้ เฟรมที่เห็นครับ ตอนนี้ สี่สิบสาม เฟรม มาเรามาดู setting กันทุกคน เฟรมอาจจะหน่วงหน่อยนะ เพราะว่าผมเนี่ยปรับไว้เป็น ultra ด้วย อ่ะ หน้าจอที่ใช้ test ครับ เหมือนเดิมครับ ตัวเมื่อวานเลย Full HD สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ของ Acer อ่ะ ตระกูล จี ที เอ็กซ์ เนี่ย มันจะไม่มี ดี แอล เอส เอส นะครับ แต่เราใช้งานเป็นตัว เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สอง ก็ได้ มันก็ช่วย boost เฟรมให้ได้เหมือนกัน อันนี้เปิดนะครับ เปิดไว้ที่ Quality นะทุกคน VSync เราปิดแล้วนะครับ ตัวจำกัดเฟรมอะไรพวกเราปิดไปหมดแล้ว Motion Blur อะไรพวกนี้ยังคงเปิดอยู่นะฮะ อ่ะ Preset ครับ อยู่ที่ Ultra นะทุกคน ตอนนี้คือ Ultra นะ ที่เราเห็นเฟรมกันเท่านี้ แต่ผมบอกเลย หนึ่งหกหกศูนย์ Super เนี่ยเล่นได้เล่นเล่นได้ขนาดนี้ผมว่าโอละ <laughs> เพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะกินสเปคด้วย อย่างที่เรา test กันมาหลายๆคลิปเนาะ อันนี้ปรับ preset ไว้ที่ Ultra ทั้งหมดเลย แต่ถามว่ามันเหมาะสมไหม ผมมองว่ามันมันเล่นได้ไหม มันเล่นได้ครับ เฟรมจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าเฟรม แต่ถามว่ามีหน่วงไหม มีครับ เห็นได้ชัดเลย เพราะว่าถ้าเฟรมต่ำสามสิบ สี่สิบเนี่ยมีหน่วงอยู่แล้ว ผมบอกเลย หนึ่งหกศูนย์ Super ไม่ไหวกับการปรับที่ Ultra นะ แต่ถามว่าฝืนเล่นได้ไหม ก็ ก็เล่นได้ครับเนี่ย แต่มันอาจจะไม่ได้ลื่นเหมือนพวก หกสิบ เฟรมอะไรแบบนี้ พวกนั้นจะลื่นกว่า อันนี้เราบู๊กันก่อนเลย เดี๋ยวเราไปเดินฮอกวอตส์ที่หลังกันเนาะโอ้โห เล่นได้นะ Ultra ก็ไหว อ่ะ ผมคิดว่า เดี๋ยวเราลองลด ลด ลด preset ดูดีกว่า ผมคิดว่าเอาที่จะเหมาะกับมันจริงๆเลยนะ ผมคิดว่าสมควรอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวลอง high ก่อนแล้วกันเนาะทุกคน ลอง high ก่อน แต่เรายังทุกอย่างยังปรับเหมือนเดิมนะ เราแค่ลด preset ลงมานิดนึง อ่ะ high ครับผม high ก็ไม่ ไม่ ไม่ต่างเลย อาจจะมากขึ้นมาเฟรม <laughs> สองเฟรม อันนี้ที่เราเดินอยู่ในป่านะ เฟรมมันก็จะจอก็แบบเต็มที่แล้วครับ เก้าสิบหก เก้าสิบ อะไร โอเค ผมคิดว่า medium แล้วกัน เราจบที่ medium ดีกว่า ผมคิดว่าน่าจะจบที่ medium อ่า medium จบครับทุกคน ลื่นละ ตอนนี้เฟรมอยู่ที่ หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ เฟรมประมาณนี้ ไม่ได้รู้สึกหน่วงเหมือนแบบเมื่อกี้ละ อ่า ลองบินไม้กวาดดูครับ เดี๋ยวเราจะไปฮอกมีดกับฮอกวอตส์ด้วย ตอนที่บินไม้กวาดก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าประมาณนั้นนะทุกคน การ์ดจอทำงานเต็มที่ครับ อยู่ที่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ความร้อนครับอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด องศานะครับ ตัวนี้ อาจจะไม่ได้เย็นสู้พวกไอ้ อาร์ ที เอ็กซ์ ที่มันสมัยใหม่ ตัวนี้อาจจะร้อนนิดนึง แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะการ์ดยังเหลือประกันเยอะเลย หมด รู้สึกว่าจะหมดเดือน สิบสอง ปี สองสี่ เลย น่าจะใช่นะ ใช้ได้ยาวๆเลยทุกคน มาครับ บู๊กันอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะเข้าฮอกวอตส์กันละ เด้งดึงนี่ เด้งดึง เด้งดึง โอ้โห โอเคทุกคน ตอนที่สู้ตอนที่อะไรก็เฟรมก็คล้ายๆเดิม ผมคิดว่ามันอาจจะมีบางช่วงที่ drop ไปจนถึง ห้าสิบเก้า หกสิบ ก็มี แต่ยืนพื้นเนี่ย ยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นิดๆ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูฮอกวอตส์ เดี๋ยวเข้าไปในฮอกวอตส์กัน แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าตอนอยู่ในฮอกวอตส์อ่ะ ผมว่าไปฮอกมีดก่อนดีกว่า เราไปฮอกมีดกันก่อน อ่า เราไปฮอกมีดกันก่อนเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ Hogsmeade แล้ว Hogsmeade โอ้ ดีกว่าเดิมเว้ย <laughs> ตอนนี้ Hogsmeade อยู่ที่ แปดสิบ กว่าเฟรมเลย การ์ดทำงานอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ Hogsmeade Hogsmeade ลื่นเนาะ ทุกที Hogsmeade จะหน่วงนะ อันนี้ Hogsmeade ลื่น แปดสิบสี่ เฟรมประมาณนั้น กับ setting ที่ medium นะทุกคน เจ็ดสิบ เฟรม แปดสิบ เฟรม สำหรับตอนที่เราอยู่ใน Hogsmeade นะครับ ผมคิดว่าราวๆประมาณนี้แหละ อยู่ใน Hogsmeade ก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ตีไปเลย ไป เราไปฮอกวอตส์กันครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไป test เกมอื่นกันต่อ อ่ะ โรงอาหารที่เดิมฮะ อ่ะ อ่ะ เราเข้ามาในโรงอาหาร โอ้ สรุปคือ พอเข้ามาในฮอกวอตส์ ตอนนี้อยู่โรงอาหารเฟรมมีร้อยให้เห็นนะทุกคน แล้วก็ตกลงมาประมาณ เก้าสิบ แต่ภาพมันก็ยังสวยนะทุกคน ดูอาหารดูอะไรดิ กล้องโฟกัสอยู่ใช่ไหม ลองดู ภาพมันก็ไม่ได้แย่นะ ผมว่ามันก็โอเคอยู่เลยอะตัวนี้ อ่ะ ว่าไปเดินเล่นตรงข้างหน้ากันอีกนิดนึง โอ้ย ร้อยสิบแปด ร้อยยี่สิบสอง เฟรม เออ แปลกเว้ย <laughs> เออ แปลกดี ทุกครั้งเราอยู่ในฮอกวอตส์ Hogsmeade เฟรมจะ เฟรมจะค่อนข้างที่จะไม่ ที่จะแกว่งเลยนะ แต่ตัวนี้ โอ้ นี่ไง แกว่งละ เริ่มแกว่งละ เจ็ดสิบ หกสิบ มีให้เห็นครับ เวลาโหลดฉากนะ แต่ยืนพื้นก็ เจ็ดสิบ แปดสิบ ตีไปเหมือนกัน บางทีอาจมีรอยให้เห็นบ้างนะทุกคน ก็ จบครับ Hogwarts Legacy การ์ดจอตัวนี้ สเปคนี้ สามารถเล่นได้ครับ ผมแนะนำว่าถ้าอยากลื่นนิดนึงก็ให้ปรับ preset ไว้ที่ medium ครับ แล้วก็เปิด เอฟ เอส อาร์ ช่วยมันด้วย มันก็เล่นได้ครับประมาณนี้ แต่ถ้าใครยังที่อยากจะฝืนเล่น ultra ถามเล่นได้ไหม ผมว่าเล่นได้ แต่เฟรมมันจะค่อนข้างที่จะต่ำนิดนึง อาจจะมี สามสิบ เฟรมถึง สี่สิบ เฟรมประมาณนั้น แต่ สี่สิบ เฟรมเนี่ยเห็นน้อย ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ถ้าเข้ามาในฉากที่มันโหลดเยอะๆ ผมคิดว่าอาจจะมีตกอีกนะทุกคน ส่วน ถ้าใครลดลงมาเล่น high ได้ไหมได้ครับ แต่มันก็มันก็ยังไม่ไม่ถึง หกสิบ อยู่ดีที่เรา test กันเมื่อกี้เนาะ แต่อาจจะมีโดดมั่งโดดโดดขึ้นขึ้นเกมนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ผมเลยบอกเลยว่า P A preset ที่ medium ผมว่าจบครับ เปิด เอฟ เอส อาร์ ไว้ที่ Quality จบเลย สบายเล่นได้เลยฮะ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าลูกค้าอัพการ์ดจอขึ้นมันก็ได้นะ แล้วลูกค้าลองใช้ตัวนี้สักพักหนึ่งแล้วก็อัพการ์ดจอเปลี่ยนเป็นพวก สามศูนย์หกศูนย์ อะไรพวกนี้ก็จะสบายขึ้น ใส่ เอ็ม ดอท ทู เพิ่มเข้าไปด้วยก็ได้ นั่นก็น่าจะยิ่งดีเข้าไปอีก โอเค ไปเดี๋ยวเราไปอีกเกมหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอตัดก่อน เดี๋ยวไป Spider-Man กัน ตัดครับ ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใน Spider-Man แล้วนะครับ ภาค Miles Morales เหมือนเดิมเลย อ่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้ตั้งค่าเลยนะ คิดว่าน่าจะเปิด VSync ไว้ด้วย มาเดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันก่อนดีกว่า อยากรู้ว่าตัวนี้จะเล่นได้ขนาดไหน โอเค VSync on อยู่เรา off ไปเลย อันนี้เราเปิดไว้ มันเป็นตัวน่าจะกันภาพฉีกขาดนะฮะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ตัวนี้มี เอ็ม ไอ Intel อะไรไหมเอ่ย อ๋อ ไม่มีหรอก ลองมีไหม ไม่มี อ่ะ เดี๋ยวลองใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกัน อ๋อ กราฟิก กราฟิกนะครับ กราฟิกที่ผมลงมาเลยเนี่ยเขาเปิดเอาไว้ที่ High นะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะไปที่ Very High เลย เราปรับเป็น Very High เลย Very High น่าจะสุดแล้วนะ อันนี้เป็น Very Low แล้ว อันนี้ Very High โอเค เดี๋ยวเรา อ่ะ ได้แล้วมั้ง โอเค อ่ะ ที่เห็นตอนนี้นะครับ Spider-Man Very High นะ อันนี้คือปรับ preset ไว้ที่ Very High Very High ครับ Frame Rate ครับ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นี่คือคนผมมายืนตรงคนที่มันเยอะๆเลยนะ แสงสวยด้วยผมก็เลยมายืนตรงนี้ อยู่ประมาณ หกสิบ กว่า หกสิบ กว่าเฟรม แต่การ์ดจอทำงานเต็มที่แล้วนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้สบายๆ เหลือๆเลย ใช้งานยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่ะ ไปครับไป หกสิบ เฟรม มี drop ลงมาบ้างนะครับ ห้าสิบ เฟรม กับการปรับที่ Ultra นะทุกคน อันนี้เราเปิด เอฟ เอส อาร์ ด้วยแหละ เดี๋ยวเราลองไปปิด เอฟ เอส อาร์ กันไหม ลองไปปิดกันดีกว่า เอาไปปิด เอฟ เอส อาร์ กัน เพราะว่าเขาปรับมาให้นะ ไหนเอ่ย เอฟ เอส อาร์ อ่ะ เราเปิดเป็นอะไรดีเอ่ย เราลองปิดไปเลยแล้วกันนะ ปิดไปเลย ไม่ต้องดัน ไม่ต้องใช้โปรแกรมไอ้ไม่ต้องใช้ที่มัน boost frame เลย เอาพลังดิบๆของเขาเลยดีกว่า โอ้ ทำเป็นเล่นนะครับ ปิดคือเฟรมพุ่งเลย ตอนนี้ที่เห็นครับ เก้าสิบหก เฟรม อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่เมื่อกี้หน่อย โอ้ ผมว่าปิด ปิดก็น่าจะดีนะ เล่นแบบปิดก็โออยู่ฮะ <laughs> เออ แต่ผมเห็นมันเป็นหลายตัวแล้วนะ ตั้งแต่ที่เรา test อ่า สองศูนย์แปดศูนย์ Super เมื่อวาน ปิดกับเล่นนิ่งกว่า เล่นนิ่งกว่าเปิด ดี แอล เอส เอส อ่ะ อย่างที่เห็นครับตอนนี้ ตอนนี้คือเราปิดพวก เอฟ เอส อาร์ ไม่เปิดเลย แล้วเป็น Very High นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกที อันนี้คือผมปิดไปแล้วนะ ตัว Boost Frame ไม่ ตัว Boost Frame ไม่ได้เปิดแล้วนะครับ หน้าจอยังเหมือนเดิมนะครับ Full เอช ดี Preset ที่ Very High นะทุกคน Very High สบายครับเล่นได้ Miles Morales จบที่ Very High เลยผมว่า แต่มันอาจจะมีบางช่วง drop นิดนึงนะ แต่ผมคิดว่ามันสบายครับเล่นได้เลยเนี่ย แต่ถ้าใครอยากได้เฟรมเพิ่มกว่านี้หน่อย ผมว่าลดลงไปให้มันอยู่สัก High ก็ได้ ผมว่าก็ก็สบายละ High อาจจะมี drop ลงมา ห้าสิบ บ้าง สูงสุดก็อาจจะมี เก้าสิบ บ้างอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้ โอเค เดี๋ยวผมลองลดลงไปอีกขั้นหนึ่งละกัน เดี๋ยวผมอยากได้ ถ้าได้เฟรมนิ่งๆ ก็ต้องอยู่ประมาณสัก high ก็แล้วกัน อ่ะ ลองลงไปที่ high นะครับ high ตอนนี้ก็ เก้าสิบ บวกครับทุกคน อย่างที่เห็นเลย ไปครับ ซัดกันเลย นี่ครับ ท่าเท่ๆ ผมชอบมากเลย นี่โคตรเท่ ผมว่า high high ลื่นเลย แปดสิบเก้าสิบ ได้สบายเลยครับทุกคน เฮ้ย เขาจะหนี อ๋อ ไม่ทันแล้ว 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 เราก็เล่นไม่ค่อยเป็น <laughs> อ่า ได้ละ หยุดรถ โอเค หยุดได้ แหม ซูเปอร์ฮีโร่อย่างเงี้ย โอเค ทุกคน ผมว่าเราพอดีกว่า สไปเดอร์แมน ผมว่าจบจริงๆ เดี๋ยวบินไปข้างบนนะ อ่ะ โอเค สไปเดอร์แมนนะครับ ถ้าปรับ Very High เล่นได้ไหม เล่นได้ทุกคน ถ้าปรับ Very High ก็เล่นได้ อันนี้คือเราไม่ได้เปิดพวกตัวช่วยเฟรมอย่างพวก เอฟ เอส อาร์ อะไรเลยนะ ปิดไปเลย เล่นได้ครับ อาจจะอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บางทีอาจจะมี แปดสิบ ให้เห็นบ้าง แต่พอปรับลงมาเป็น High ก็เฟรมก็มี เก้าสิบ ตลอด ผมคิดว่าจริงๆแล้วแต่คนแล้วล่ะ ถ้าใครอยากได้ภาพสวยหน่อยก็เล่น Very High ก็ได้เหมือนกันครับ หรือถ้าใครอยากได้เฟรมเยอะนิดนึง ปรับลดลงมาเป็น High ก็จะได้เห็นเฟรมประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ประมาณนี้ แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ประมาณนั้นนะทุกคน ผมบอกเลยว่าจบครับ Spider-Man เล่นได้สบายเลย โอเค เดี๋ยวเราไป Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ กัน เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนผมหาห้อง Warzone เจอละ ตัดครับ อ่า ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใน Warzone ละ แล้วก็เจอห้องเรียบร้อยละ โอเค ไป ตอนนี้เฟรมที่ได้เห็นก็มีร้อยบ้างเป็นบางที แล้วก็drop ลงมา หกสิบ บ้างบางที เดี๋ยวเราไปดูsetting กันครับทุกคน ทันไหมเนี่ย อันนี้คือแรมใช้เกือบเต็มเลยนะตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมปรับเป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ก่อน อ่ะ อ่ะ ตอน อ้าว เดี๋ยวรอก่อน <laughs> ไม่ทัน รอตรงบนเครื่องบินก็ได้ แต่เมื่อกี้ผมเห็นแล้วคือ Extreme เพราะเครื่องนี้ผม test แล้วเมื่อคืนผมปรับไปที่ Extreme ผมปรับไปที่ Extreme เลย อ่ะ มาเราไปดู setting กันครับ อ่ะ หน้าจอก็เหมือนเดิมนะครับ Full เอช ดี อันนี้เปิดเป็น NVIDIA Image นะ ตัวนี้ผมเปิดเอาไว้เป็น Quality เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู อ่ะ อันนี้ Quality Preset ผมปรับไว้ที่ Extreme เลยนะทุกคน ผมปรับไว้ที่ Extreme เลย ตอนนี้กินแรมเกือบเต็มแล้วนะ แรมใช้ไปอยู่ประมาณห้าจิกกว่า เกือบหกจิกละ อันนี้ผมปรับไปที่ Extreme นะทุกคน ไปเราไปดู frame rate Extreme กันดีกว่า ว่าจะได้สักเท่าไหร่ ลดล่มลงมาครับ ห้าสิบ ครับ ห้าสิบเก้า ครับ เกือบหกสิบ นะ ลดล่มลงมา อ๋อ พอลงถึงพื้นแล้วก็ตอนนี้ แปดสิบ เก้าสิบ ครับ โอเค ข้างบนน่าจะมีปืน เดี๋ยวผมหาปืนก่อน frame rate ครับ ที่เห็นตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ อาจมี เก้าสิบ ให้เห็นบ้างเป็นบางทีนะทุกคน โอ้ ผมบอกเลย Extreme เล่นได้ นี่เราเปิดไอ้ NVIDIA Image ไว้ด้วยนะครับ มันเหมือนก็เหมือนเหมือนหน้าที่คล้ายๆ ดี แอล เอส เอส แหละทุกคน โอเค ผมเก็บเกาะก่อน โอเค อันนี้ปืนอะไรไม่รู้ น่าจะดีอยู่ โอ้ยทุกคนผมว่าเล่นได้ สบายเลย เฟรมก็ เจ็ดสิบ แปดสิบ อาจมี เก้าสิบ ให้เห็นบ้างเป็นบางทีนะ โอ้ สบายทุกคน ถ้าปรับ Extreme แล้วเล่นได้ขนาดนี้ ผมคิดว่าอย่างอื่นก็น่าจะสบายอยู่ ตรงนี้มีคนลงเนี่ย ผมน่าจะผมได้ยินเสียงแถวๆนี้ Extreme ก็เล่นได้นะ เฟรม แปดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ บ้างเป็นบางที แล้วก็ แปดสิบ มีให้เห็นบ่อยเลย แปดสิบ แปดสิบสอง ตอนนี้สำหรับ สำหรับ Extreme นะทุกคน ป่ะเดี๋ยวเราลองลดลงไปหน่อย ดูซิว่าจะให้มันถึงร้อยได้ไหม เราลดลงไปสัก balance ละกัน ลองดู balance โอ้ ถ้า balance ก็ <laughs> balance ก็ร้อยเลย เก้าสิบ ร้อย เออเออ ดาวเลยดาวแล้ว ไปไหนแล้ววะ ตายฮะ ตาย ถ้าถ้าอยากได้เฟรมร้อยหนึ่งเนี่ย ผมว่าก็เล่นเป็น balance balance ก็ได้เฟรมร้อยอยู่ โอ้ แต่ภาพมันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้สวยสู้ Extreme แบบเมื่อกี้เนาะ อันนี้คือผมเปิดไว้ที่ NVIDIA Image นะทุกคน อ่ะ ให้เขาชุบให้เสร็จก่อน อ๋อ ไม่ชุบ ภาษาให้ชุบ ด่านนี้มันจะมีบอทให้เรายิงด้วยนะ อันนี้คือผมกดลงโซโล่มานะ เดี๋ยว
Solid copy. Mortar strike on the way.
โอเค เดี๋ยวเราลองไปปรับแบบที่เราปรับกันทุกๆคลิปดีกว่า อยากได้ภาพสวยใสๆโดยที่ไม่เบลอเราก็ต้องเลือกเป็นอันนี้เนาะ แล้วก็อันนี้
Impact. No hit.
แล้วก็ปรับให้มันเป็น Extreme อ่ะ อันนี้ภาพสวยละ จะไม่มีรอยแตกแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ แต่เฟรมก็ drop นะ เหลือเหลือหกประมาณหกสิบเฟรมเอง อยากได้ภาพสวย ผมว่าหกสิบเฟรมเนี่ย เริ่มนี่ละ เริ่มตึงๆแล้ว โอเค เราไปดู ผมจะลดให้มันสัก balance เหมือนเดิมแล้วกัน โอเคครับ ถ้า balance ได้เลย ภาพไม่แตกด้วย แล้วภาพสวยด้วย เฟรมก็อาจจะอยู่ที่หกสิบ เจ็ดสิบ ประมาณนี้ เจ็ดสิบ บ้าง โอเค เราได้บทสรุปละ ถ้าสมมุติว่าเราเปิด NVIDIA Image เล่นได้ครับ ปรับ Extreme ก็เล่นได้เหมือนกัน ปรับ Extreme Frame ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ บ้าง แต่พอเราปรับเป็น balance ปุ๊บ โดยที่ใช้ NVIDIA Image Frame ร้อยสิบ ก็มีให้เห็น ร้อยยี่สิบ ไม่รู้จำไม่ได้เมื่อกี้ว่ามีหรือเปล่า แต่ ร้อยสิบ เนี่ยมีให้เห็นแน่นอน drop สุดก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรม ถามว่าเปิด NVIDIA Image เปิด Extreme เล่นได้ครับ เปิดเป็น balance ก็จะดีหน่อย เฟรมก็หลักร้อยให้เห็นเนาะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปดูอีกเกมหนึ่งกันดีกว่า FiveM ครับ เดี๋ยวไปต่อที่ FiveM โอเค เดี๋ยวผมเข้าประเทศก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ตัดครับ อ่ะ ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันใน FiveM แล้วนะครับ อันนี้เมืองที่ผม test จะเป็น Lion City นะ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนคนกัน แต่ผมบอกเลยประเทศนี้คน สามร้อยสามสิบเจ็ด คนครับ ตอนนี้ ตำรวจ สิบสอง หมอ สิบ สภา สี่ นะฮะ ที่เห็นคร่าวๆนี่ก็ หนึ่งร้อย กว่าเฟรมละ ร้อย เฟรมบวกทุกคน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เฟรม ที่เห็นตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม ผมบอกเลยชิวๆครับสำหรับ FiveM FiveM ชิวๆแน่นอน เดี๋ยวเรามาดู setting กันนะครับ setting ก็ผมคิดว่าเขาน่าจะปรับมาให้เป็น very high หมดแล้วล่ะ อ่ะ เหมือนเดิมเลยครับ จริงด้วย อันนี้ผมโหลดเกมเสร็จก็ปรับเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เป็น very high ผสม high อะไรประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาเลื่อนแถบตรงนี้กัน อ่ะเลยละเลย อย่าให้เลยฮะ ให้มันอยู่ประมาณกึ่งกลางกำลังดีฮะ อ่ะ เห็น setting แล้วนะครับ จอจอจอที่ใช้ test ยังเป็นจอเดิมนะครับ Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เฟรมที่เราเห็นตอนนี้ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าเฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ผมบอกเลยว่า อ่า น้ำมันผมหมด ผมไม่มีน้ำมัน ผมต้องทำยังไงดี เราต้องเบิกรถไหม เบิกรถแล้วลองขับไปดูไหม น้ำมันผมหมดอะดิ น้ำมันผมเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ อะ ปั๊มมันอยู่ไหนใกล้สุดเอ่ย ปั๊มอยู่แค่ตรงนี้เอง ไป เราจะลองไปเติมน้ำมันกันครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะขับไปถึงหรือเปล่าเนี่ย ผมก็อยากพาไปขับรถเล่นนะ แต่รถผมน้ำมันมันหมดเลยเด เดี๋ยวไป <laughs> จะถึงไหมวะเนี่ย <laughs> อีกนิดเดียวผมก็ถึงปั๊มแล้วเนี่ย อีกแค่นิดเดียวเองทุกคน ปั๊มผมเห็นปั๊มแล้วน่ะ อ่า เราจะได้ไปขับรถเล่นกันแล้ว นี่แหละ ที่คลิปที่แล้วผม ผมไม่พาขับรถเล่นก็เพราะอย่างนี้แหละ เพราะน้ำมันผมหมด จะถึงแล้วทุกคน จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว นิดเดียวถึงแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวทุกคน เราจะได้ไปกันละ นิดเดียว อย่าชนปั๊มนะเว้ย โอเค เติมน้ำมันก่อนครับ เดี๋ยวจะพาไปขับรถ อ่ะ สักครู่นะทุกคน แต่อย่างที่เห็นครับ เฟรมก็จะอยู่ราวๆไล่ประมาณเนี้ย ร้อยสี่สิบ ร้อยสามสิบ กว่า ผมบอกเลยว่าเล่นได้ทุกเซิร์ฟแน่นอน จริงๆแล้วสเปคแบบเนี้ย ก็จะมีหลายร้านเลยที่เขา test กัน ไม่ว่าจะเป็น iHAVECPU ก็มี test นะ สเปคแบบนี้ เราลองเลือกดูได้เลย แต่โดยรวมแล้วมันจะอยู่ประมาณนี้ เฟรมนะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ผมบอกเลยว่า FiveM สบายๆอยู่แล้วครับสำหรับสเปคเครื่องนี้ แรมนี่ก็ สามสิบสอง จิกนะฮะ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆกับราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง แรม สามสิบสอง จิกนะครับ บัส สามพันสองร้อย กับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Super นะทุกคน ผมบอกเลยได้แรมสามสิบสองด้วย จริงๆแล้วไม่ต้องอัปเกรดอะไรอีกเยอะเลยครับ เปลี่ยนการ์ดจอใส่ เอ็ม ดอท ทู ก็แรงแล้วฮะ ถ้าจะอัปเกรดนะประมาณนั้น ก็ราวๆประมาณนี้ครับ อ่ะ ตอนนี้ขับรถมาอยู่ตรง อ่ะ โอ้ย เดี๋ยวไปดูสถานีตำรวจกัน เฟรมก็มีตกมาแปดสิบแปดบ้างนะครับ ร้อยกว่าบ้าง โดดขึ้นไปร้อยสี่ ร้อยห้าบ้าง ประมาณนั้น ตกมาเก้าสิบบ้าง แต่เฟรมจะอาจจะไล่ๆอยู่ประมาณนี้ ต่ำสุดคือ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สูงสุดคือ ร้อย ร้อยสี่สิบ ประมาณนั้นทุกคน ไป เราไปเอารถไปเก็บแล้วเราปิดคลิปกันดีกว่า เพราะนี่กว่าจะได้ปิดคลิปตอนนี้ก็มืดแล้วครับ พอดีว่าผม พอ test ไอ้ Call of Duty เสร็จแล้วผมมีธุระไง ธุระด่วนเลย ก็เลยได้กลับมาทำอีกตอนหนึ่งต่อ วันนี้คลิปมันก็อาจจะลงดึก อาจจะดึกหน่อย โอเค ทุกคนอย่างที่เห็นนะครับ เฟรมต่ำสุดที่ตกลงมามี แปดสิบ กว่า สูงสุดที่เราเห็นครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็โดยรวมกลางๆก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้อยหนึ่งตีไปประมาณนี้ กับ setting ที่เป็น High Very High ประมาณนั้นนะทุกคน จอที่ใช้ test เป็นจอ Full เอช ดี นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ใครซื้อไปเล่นไม่ซีเรียส เล่นได้เลย ไม่ต้องอัปเกรดอะไรก็ใช้ไปได้เลย ได้เหมือนกัน โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับตัวนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาททุกคน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ